เรียบร้อยพี่น้องผม
พันเดียว คือได้พันเดียว
ไป เรียบร้อยพี่น้องผม
พันเดียว คือได้พันเดียว
ไปลงไปทางล่างกันพี่น้อง โอ้ได้ลงทุนเด้อลงทุนอย่างหนักเด้อ
ขาดตัวเนาะ ถอดเลยนะ ลองนะลอง พันเลย
ท่านเบียร์ลงไปเอาอยู่ครับผม สาวสาว โกโก
โอ้พี่
โอ้ยสุดยอด
ซีนแหงก็ได้ซีหาถุงเลย
คุณ
ซีนแหงปานไหนน่ะ
เฮ้ยยกโซ่เลยเฮ้ย หันมาเด้อ
ตัวนี้ป่ะพันเดียว โอ้เหี้ยเลยเนาะ
หันมาเด้อ
อ๋อ
โอ้ยแก้ว คุณ สุดยอดครับแต้มนี้ครับผม เอาแล้วพี่น้อง หัวหน้าเพื่อนเอื้อนแล้ว ตัวบักไงวะท่าน เพื่อนเอื้อนไปซ้ำให้ลงทางไหนนี่ โอ้ย ตกรวม ขับมาแล้วพี่น้องคุณ จักไงปันไดพวกเพิ่นคุ้มบอกขึ้นอยู่นั่น
เรื่องของงานเห็นบ่
เพิ่นคุ้มบอกขึ้นอยู่นี่
มาลูกมา ว่ากูน้ำเขาพูดกูขึ้นเลย
ฟันเบียร์กำลังชี้ซ้ำให้อยู่หั่น
ว้ายยังไปนาเรื่อยอยู่
โมเมนต์ทอดปุดแล้ววะป่านนี้
โอ้ย ปล่อยเลยปล่อยเลยมันสอดมันเสียบหาง โอ้ย เสียบหางเสียบหางขึ้นมาทั้งที มาทั้งน้ำไฟดิ
อู้ใหญ่อีหลี เบิ่งคลองน้ำเรียนแล้วพี่น้อง โอ้งัดกันโดนเติบครับแต้มนี่ บ่ทันขึ้นมาอยู่
อยากหามันไปหางเนี่ย อยากดูวะ
ขึ้นยากเติบด้วยพี่น้องแห้งหลายครับปลาตัวนี้ โอ้ตัวบักใหญ่แล้วพุ่นบุยบุยอยู่พุ่น โอ้แห้งเติบว่ามันสู่โดนเติบได้หัน อู้น้ำเลิกว่าไปบ่ได้ทั้งนี้ ไปซ้ำซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง ซ้ำซอยเพิ่นก่อน อู้น้ำเลิกแล้ว น้ำเม่ โอ้เขากามเติบมัน
ไป ยิง
ถึกบ่บัดนี้
ถือปะ ถืออีกบ่โอ้ย ตู้กำลัง
ขึ้นรถหัน
กูได้เบียร์ยิงเร็วยิงเร็วเร็วลูกดอกกูสิรุด ลูกดอกสิรุด เดี๋ยว ไอ้ขึ้นซ้ำบ่ได้วะ ซ้ำไปเนี่ย มันติดแต่เงียงมันเนี่ยน่ะ
น้ำลึกวะ
เออบ่ถืออีกเนี่ยนะเบียร์
ถึกบ่
ฮะบ่ถืออีกเนี่ยนะ บ่ถืออีกบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
อยู่แท้ตัวปลาน่ะ
มันหันแต่หันมันให้ไว้มันก็บ่ถือแล้วมัน
โอ้ย มัน มันซามันกำลังเบิดแน่โอ้ยเดี๋ยวใหญ่1 กับ 3เจ้า ไป นั่นน่ะใส่เลย เอา เออ
ถึกบ่
ดีกว่า แค่ว่าเว้ยปาดปัด
โอ้ย
แม่งมันถือผู้ใดยิงมาก่อนมา เห็นมาแพงหลัง
ได้ซ้ำซอยกันพูนพี่น้องขึ้นแล้วบัดนี้ เอา จากโลจากโล
3 โลนี่แหละ
เป็นจังเชี่ยบัดนี้
มึงฆ่าไปเงียง
นี่ข้าวนี่ก่อน
เดี๋ยวให้เพื่อนเอาคืนก่อนพี่น้องผม โอ้ ใหญ่เติบได้พี่น้องผม บักใหญ่ได้ครับแต้มนี่ผม
เดี๋ยวยกไปทางขึ้นมาเนี่ย
สุดยอด ใหญ่สมมันเอาขึ้นยากอยู่
เดี๋ยวมันออกบ่ได้ปะ
เออ
ติดแต่ ว่าแต่เงียงก็ซื้อเนาะ
ก็เรียนออกแบบนี้
ลงบ่ล่ะ เบิ่งลูกดอกคอยดูนี่
ฮักสิโอ้ยดอกสว่ามันบ่เป็นตะยิงจังวะ